ร้านชานางงามสงขลาค่ะก็ได้ทำความสะอาดร้านนะคะเตรียมต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่ปิดยาว 3 วัน เพื่อพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัดค่ะ หลังจากที่ต้องทำงานมาตลอดทั้งปีค่ะ ที่ร้านชานางงามสงขลาเลขที่ 156 ถนนนางงาม เขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งเป็นร้านชากาแฟย่านชุมชนเมืองเก่า ถนนนางงามค่ะ ซึ่งนอกจากขายชากาแฟแล้วก็ยังมีขนมจีบแล้วก็ซาลาเปาอร่อยๆที่ร้านนี้อีกด้วยค่ะ โดยนายวิวัฒน์นวประภากุลนะคะ เจ้าของร้านแล้วก็ภรรยา แล้วก็พร้อมบุตรสาวนี่เลยค่ะ ก็ต่างทำความสะอาดล้างภายในร้านกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
ค่ะ
เพื่อเตรียมต้อนรับเทศกาลวันตรุษจีน ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนนะคะ ตรงกับวันที่ 1 เดือน 1 ทางจันทรคติ ขออภัยค่ะ จันทรคติของจีนนะคะ โดยมีธรรมเนียมการปฏิบัติ 3 วันก็คือวันจ่ายวันไหว้แล้วก็วันเที่ยวนะคะ และจะปิดร้านหยุดยาว 3 วันเพื่อพาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัด หลังจากที่ต้องทำงานมาตลอดทั้งปีค่ะ เจ้าของร้านชานางงามนะคะ ก็เปิดเผยว่าสำหรับธรรมเนียมการทำความสะอาดบ้านก่อนวันสิ้นปีนะคะ ที่บางบ้านก็มักจะเก็บกวาดขัดถูหรือทาสีใหม่ก่อนวันสิ้นปี
ค่ะ
เคล็ดลับการกวาดบ้านก็คือจะต้องกวาดจากหน้าบ้านไปหลังบ้านนะคะเพราะว่าจะเป็นการกวาดเอาทรัพย์สินเงินทองเข้าบ้าน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่ากวาดจากในบ้านไปนอกบ้าน
ค่ะ
เขาบอกว่าทรัพย์สินเนี่ยก็จะไหลห้ามจับไม้กวาดกวาดบ้านโดยเด็ดขาดนะคะ
อืม
ในวันไหว้
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ในวันแบบที่เป็นวันตรุษจีนจริงๆอ่ะจะต้องห้ามจับไม้กวาดเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า อาจจะเป็นการกวาดสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ แล้วก็ออกจากบ้านของเราไป แล้วก็จะเป็นการกวาดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาแทนค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ลูกหลานของชาวไทยเชื้อสายจีน ก็อาจจะทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติต่างๆนะคะ ก็อาจจะไม่ครบถ้วนทั้งหมด
ค่ะ
แต่ก็สืบสานว่าเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ของชาวจีน ก็มักปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงามการทำที่กำลังความสามารถจะทำได้ แล้วก็ถือว่าเป็นการทำเพื่อความสิริมงคลนะคะ ความเจริญเติบโตก้าวหน้าของตนเอง แล้วก็ครอบครัวเพื่อให้เกิดความสุขในวันปีใหม่วันตรุษจีนนี้ค่ะ